วันก่อนเนาะยังเห็นช่องสาม
อ๋อครับผม
วันนี้มาโมโนแล้วคือยังไงคะ
ครับผมก็จริงๆหมดสัญญากับทางช่อง3แล้วตอนนี้ก็เป็นแบบนักแสดงอิสระแล้วครับ
หมดสัญญาเมื่อไหร่นะตัว
ใช่ครับ จริงๆหมดไป เป็นเกือบปีแล้วครับผมแต่ว่าก็ยังแบบร่วมงานได้อยู่นะครับแบบปกติเลยครับก็ หมายความว่าก็ยังไปเตะบอลยังแบบว่าร่วมงานได้อยู่เรื่อยๆเลยครับ
แต่ยังไม่มีงานอะไรที่ค้างอยู่ช่องสามที่ยัง
มีรอ on air ครับปิ่นอนงค์ครับ
อืม
อย่าง
มีสาเหตุอะไรเดียวไหมคะที่ไม่ส่งต่อ
อ๋อไม่ได้มีสาเหตุหมายความว่าเราก็อยู่ทางช่องมานานแล้วแล้วอีกอย่างหนึ่งตอนแรกแบบไปรู้สึกว่า เรา อาจจะอิ่มตัวกับตรงนี้แล้วเพราะว่าเราอยู่ตรงนี้มานานแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ตอนแรกว่าจะออกไปหาอะไรทำเป็นของตัวเองแต่ว่าพอ ด้วยกระแสมันมาแล้วก็แบบมีงานติดต่อมาแล้วรู้สึกว่าเรื่องต่างๆที่แบบติดต่อเข้ามาตอนนี้มันแบบเป็น part ที่เราแบบยังไม่เคยทำยังไม่เคยเล่นหรือว่าเป็นแบบว่าซีรีส์ที่น่าสนใจอย่างเงี้ยเราก็เลยรับไว้ก่อนครับประมาณนี้
ตัดสินใจยากไหมคะกับการที่จะต้องออกมา
ก็ตัดสินใจค่อนข้างยากเพราะว่าแบบเราก็ หมายความว่าเราก็เกรงใจทางพี่ๆผู้ใหญ่ที่เขาให้โอกาสเราด้วยแบบทุกทุกๆอย่างเลยอะไรเงี้ยครับแล้วก็แบบมีการเข้าไปคุยเข้าไปอะไรก็ปกติดีทุกอย่างครับ
หนึ่งปีเป็นนักแสดงอิสระ
แอบเคว้ง
อะไรนะ
หนึ่งปีเป็นนักแสดงอิสระมันเป็นไงบ้างครับ
เออจริงๆมันก็ยังมีงานออกมาเรื่อยๆหมายความว่าตอนที่ออกมาก็ยังปกติครับตอนเพราะว่าออกมามันก็ตอนนั้นเราก็มีแผนงานว่าแบบเราจะถ่ายอะไรยังไงอยู่แล้วมันแบบประจวบเหมาะกับพอเสร็จแล้วอะไรเสร็จแล้วก็มี ซีรีส์เรื่องนี้ต่อพอดีด้วยครับ
แล้วทำไมเราถึงบอกว่าเอ้ยตอนนั้นที่กะว่าออกมาทำธุรกิจใช่ไหมไม่ได้แบบเอ้ยจะมาทำงานแสดงอะไร
หมายความว่าตอนนั้นเรารู้สึกว่าอาชีพนักแสดงเราตอนนั้นเราเป็นอาชีพหลักอะไรเงี้ยครับแต่ว่าเหมือนจริงๆมันก็มีค่าใช้จ่ายเยอะนู่นนี่นั่นแล้วเรารู้สึกว่ามันทำอย่างเดียวถ้าเราแบบไปโฟกัสอย่างนี้อย่างเดียวเพราะว่าเราก็จริงๆเราอยู่มานานแล้วอะไรเงี้ยครับก็ น่าจะเกิน5ปีบวกแล้วเนี่ยเรารู้สึกว่าเรารับฝั่งนี้ฝั่งเดียวมันไม่ได้เราอาจจะแบบต้องไปโฟกัสอย่างอื่นอะไรเงี้ยแต่พอมันเป็นแบบจังหวะเหมาะเจาะพอดีพอเราไปแสดงของกลิ่นความรักแล้วมันมีอีเวนต์มีงานอะไรต่างๆแล้วก็มี เรื่องของซีรีส์เรื่องนี้เข้ามาด้วยอะไรเงี้ยเรื่องต่างๆเข้ามาด้วยมันก็เลยทำให้เราแบบสามารถกินอยู่ได้ต่อไปมากขึ้นแล้วก็โอเคครับ
มันเหมือนว่างานมันยังไม่พอกับรายจ่ายที่เราต้องจ่ายถูกไหม
ก็ประมาณหนึ่งด้วยครับหมายความว่ามันก็ เพียงพอต่อรายจ่ายแล้วแต่ว่าเราก็อยากจะทำสิ่งต่างๆมากขึ้นด้วยหมายความว่ามันก็เราก็อายุเยอะขึ้นด้วยครับใช่ครับ
หรือว่าโอกาสมันเข้ามาเรายังเอ้ยยังคว้าไว้อยู่ตรงแบบนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่ครับก็ยังคว้าไว้อยู่แต่ว่าเรื่องที่อยากจะไปหมายความว่าไอ้เรื่องที่อยากจะทำธุรกิจอะไรต่างๆมันก็แบบเหมือนมันก็ยืดระยะเวลาให้เราแบบได้คิดมากขึ้นได้ลองจะได้แบบลองทำหรือว่าหาประสบการณ์ต่างๆได้มากขึ้นอะไรประมาณเนี้ยครับ
อืม
พอเป็นอิสระแล้วงานเยอะขึ้นไหม
เออจริงๆตอนที่อยู่ช่องทางช่องก็ป้อนงานให้เรื่อยๆนะครับก็แบบปีละ2-3เรื่องเหมือนกันครับตอนนี้ก็ น่าจะพอๆกันครับ
แต่มันก็มีอิสระในการ
จริงใช่ไหม
เขาเรียกตัดสินใจเลือกรับงานได้มากกว่า
น่าจะใช่ครับประมาณนั้นแต่ว่าจริงๆทางช่องอย่างที่บอกเลยทางช่องก็แบบป้อนงานให้เรื่อยๆอยู่แล้วแต่ว่าจริงๆก็อย่างเรื่องการรับงานเนี่ยก็จะอยู่ที่ทางผู้จัดการไว้เลยครับทางแบบพี่แพรอะไรเงี้ยเขาจะสกรีนงานให้อยู่แล้วว่าบทไหนเหมาะกับเราหรือเปล่าหรือไม่เหมาะแล้วก็จะมาคุยกับเราอีกทีนึงว่าแบบเออเรื่องนี้ชอบหรือเปล่าน่าเล่นน่าสนใจนะอะไรประมาณนี้ครับ
เราจะเห็นไบร์ทในซีรีส์วายเยอะขึ้นไหม
อ่าฮะ
เออจริงๆ จริงๆก็มีมาคุยหรือติดต่อมาบ้างนะครับจากที่แบบว่ารู้ๆมาแต่ว่าเหมือนทางบทบาทหรือว่าอะไรมันอาจจะยังไม่เข้ากับตัวเราทางแบบทางผู้จัดการบอกมาอะไรประมาณนี้ครับ
เพราะจริงๆเราก็แบบสายนี้เนาะ
เออจริงๆ
คนก็อยากจะให้เรามาสายนี้แหละ
เออจริงๆไบร์ทรู้สึกว่าไบร์ทเป็นนักแสดงไบร์ทสามารถแบบได้ทุกสายเลยครับไม่ว่าจะเป็นอะไรขอแค่แบบว่า เนื้อเรื่องที่เราแบบอยากจะเล่นหรือว่าแบบท้าทายเราหรือว่าน่าสนใจหรือว่าจะเป็นแบบ อย่างที่บอกไว้ว่าถ้าเกิดผู้จัดการสนใจแล้วแบบว่าเออน่าลองก็โอเคครับทำได้หมดเลยครับไม่จำเป็นต้องเป็นแบบวายอย่างเดียวครับ
อืม อืมแต่แฟนมีตนี่จะมีไหมหรือว่าไงนะ
เออจริงๆก็มีคุยๆอยู่เรื่อยๆครับไบร์ทก็ยังไม่แน่ใจเหมือนกันครับแต่ว่าก็แบบมีหลายๆเจ้าเข้ามาคุยอะไรเงี้ยแต่ว่า ไบร์ทยังไม่ค่อยรู้รายละเอียดก็ต้องแบบรอผู้จัดการสรุปว่าแบบโอเคดีลได้นะไม่ได้นะอะไรเงี้ย
กับต่างประเทศมีไหมฮะ
ต่างประเทศก็อย่างที่บอกเลยครับมีทั้งแบบในไทยทั้งต่างประเทศที่แบบเข้ามาคุยๆแต่ว่าน่าจะยังแบบอยู่ในกระบวนการอะไรต่างๆอยู่ครับซึ่งไบร์ทก็ไม่ค่อยรู้
อืม อ่าฮะ
สักเท่าไหร่ครับ
เพราะแฟนคลับก็ดูจะเรียกร้องพอสมควรเหมือนกัน
ใช่ครับก็เวลาไปไหนก็เขาก็อยากให้แบบมีจัดแฟนคลับแบบอยากให้จัด fan meet อะไรต่างๆอยู่แต่ว่าเราก็ทำเต็มที่ครับว่าแบบเออถ้าเกิดมันสามารถจัดขึ้นได้หรือว่ามันโอเคอย่างเงี้ยก็จะจัดครับแต่ว่าจริงๆก็ ถ้าเกิดแฟนๆอยากให้มีจริงๆเราก็อยากให้มีเหมือนกันเพราะว่าเราก็อยากไปเจอกับแฟนๆอยู่เหมือนกันใช่ครับ
แฟน
ที่จีนเห็นบอกจีนไป
มีปะ
เออจริงๆตอนนั้นพี่จริงก็มีติดต่อมาแล้วแต่ไปก็ไม่รู้ว่ายังไงคือเรื่องการคุยต่างๆไว้แบบไม่รู้เลยไปจะมารู้ตอนแบบสรุปงานแล้วอะไรเงี้ยครับใช่ครับ
เออ
โอเคก็ต้อง
เรียกว่าก็มีโอกาสทุกที่
ครับผมก็สามารถทำงานได้ทุกที่ครับผม
<laughs> โอเคนะโอเคขอบคุณมากค่ะ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
คุณ